ทดสอบทดสอบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอเชิญพบกับศึกชิงอบายคู่เอกในวันนี้ฝ่ายแดงอัปะมงคนน้อยสิทนิเรียบาลช่างน้ำหนักก่อนต่อยร้อยยี่สิบปอนด์สถิติการชกชนะรวดฝ่ายน้ำเงิน ยาวเหยียดลูกเหยียดคาช่างน้ำหนักก่อนตาย22ปอนด์ไม่เคยพบสถิติยกที่หนึ่งอับบงคงน้อยเดินหาครับเดอรี่ก็หาแล้วครับเตะขวาอับบงคงเตะขวาอับบงคเตะขวาเไปไายโดนตีศอกครับตีเข่าจับคอตีเข่าอยู่นะครับตีเข่า,าตีศอกแปข้าง,าางนี้เห็นครับห้าเข็มชิวแมนฟา์มาให้แล้วครับห้าเข็มสามเอรตีศอกที่นะครับเตะขวาจ เตะคว้าจ่อยางยาวเหยียดยาวเหยียดลูกชิ้นข้านอนเหยียดยาวแล้วครับกรรมการครับหนึ่งสองสามโอ้ไม่ได้โกรธกันแต่ตะบันกันบนเวทีเ,ออเป็นเรื่องแปลกที่ทุกคนอาจะต้องศึกษาเป็นเรื่องเว้นคาการพนันหรือเกมกีฬาเพราะในบางคราถอยกันปิดการจนถึงความตายไม่ได้โกรธกันแต่ตะบันกันบนเวที ก็ะจะต้องศึกษาเรื่องเวรกรรมการพนันหรือเกมกีฬาเพราะในบางคราต่อยกันพิการจนถึงความตายฝึกทำร้ายกันตั้งแต่เด็กเล็กจนใหญ่โตมาประสาทบึนชาสาดิตก็เพราะผู้ใหญ่สอนไว้พวกเสียนพน,นันต่างก็เชียอกันเพราะมันสะใจใช้เล่เพทุบายทะเลอะกันไปจนถึงที่บ้าน สงสารคนโดนทกลงกับถมคนทาำคุณรู้ไหมเรื่องใดเรมีไว้สร้างความมีไม่ใช่ไว้ปล่อยตีดังที่คุณทาเลิกใจไหมมันเป็นป่าปล่ปากุศล ลาเลิกนะคนดีการต่อยตียไม่ใช่เกมกีฬา